สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับตาลนะคะ จากบริษัท Prime Global Access วันนี้ตาลจะพามาชมบ้านรีโนเวทเพิ่งเสร็จเลยนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต บ้านหลังนี้ก็จะประกอบไปด้วย สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ชั้นด้วยกันนะคะรีโนเวทเสร็จทาสีขาวสไตล์มินิมอลแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวตาลจะพาไปชมข้างในบ้านกันนะคะ ค่ะพื้นที่บ้านหลังนี้ก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน สองร้อยยี่สิบสี่ ตารางเมตรนะคะ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสวนหย่อมเล็กๆ แล้วก็จะมีคล้ายๆบ่อปลาไว้ให้ด้วยนะคะ ตรงนั้น ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้เราสามารถจะ adapt ไปทำอะไรเขาได้ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็จะมีบันไดขึ้นไประเบียงชั้นสองค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในตัวบ้านกันนะคะ เข้ามาถึงในนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นห้องรับแขกตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมีโซฟาเซตไว้ให้ ในส่วนของห้องนั่งเล่นนี้นะคะ ตรงฝาผนังตรงนี้เราก็สามารถติดตั้งทีวีขนาด ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ นิ้วได้สบายๆเลยนะคะ ถัดจากห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆตรงนี้เราสามารถทำเป็นพื้นที่รับประทานอาหารได้เลยค่ะ พื้นที่กว้างสามารถจุคนได้ประมาณ หกถึงสิบ คนกันเลยทีเดียวค่ะ ตรงนี้เลย ในส่วนของห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำรวม ตกแต่งด้วยสีขาวดำตามสไตล์แบบน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลย แล้วก็จะมีฝักบัวไว้อาบน้ำได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตันจะพาไปชมห้องครัวกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัว ก็จะมีซิงค์ล้างจาน เตาแก๊ส แล้วก็เครื่องดูดควัน พร้อมประกอบอาหารได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีช่องเก็บของ ในส่วนตรงนี้ตันคิดว่าน่าจะตั้งแบบเครื่องซักผ้าได้ เพราะมีช่องน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งไว้แล้ว แล้วก็มีปลั๊กไว้สำหรับตั้งเครื่องซักผ้าได้เลยตรงนี้สำหรับชั้นหนึ่งก็จะมีด้วยกันหนึ่งห้องนอนนะคะ ถัดจากห้องครัวเลยค่ะด้านนี้เลย ห้องนอนของชั้นล่างนี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ในห้องน้ำก็จะมีอ่างแช่น้ำเล็กๆไว้ให้ด้วย ไว้แช่น้ำผ่อนคลายสบายๆกันไปนะคะ เดี๋ยวตาจะพาขึ้นไปชมชั้นสองกันนะคะ ในส่วนของชั้นสองก็จะประกอบไปด้วยสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็จะมีระเบียงหน้าห้องนอนกว้างเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขึ้นมาถึงชั้นสองนะคะ ด้านขวามือของเราก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ในส่วนของห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีตู้บิวอินไว้ให้แล้วในห้องนอน แล้วในห้องในก็กว้างสามารถที่จะเอาเตียงหกฟุตมาใส่ได้สบายๆ ในส่วนของด้านข้างนี้เราจะแอดเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย แล้วหน้าห้องนอนนี้ก็จะมีระเบียงสามารถออกไปรับลมด้านนอกได้ด้วยค่ะ ตรงข้ามกับห้องนอนห้องแรกของชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำชั้นสองก็จะอารมณ์คล้ายๆกับห้องน้ำรวมชั้นล่าง แต่ชั้นสองก็จะมีอ่างอาบน้ำไว้ให้ด้วยค่ะ แล้วก็นี่เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งของชั้นสองนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กกว่าห้องเมื่อกี้นิดนึง ถ้าห้องนี้เราไม่อยากทำเป็นห้องนอน เราก็สามารถทำเป็นห้องทำงานห้องนั่งเล่นหรืออะไรก็ได้นะคะ เพราะด้านหน้าห้องนี้ก็จะเป็นระเบียงกว้าง เปิดประตู รับลมได้ลมโกรกตลอดเวลาเลย ในส่วนนี้ก็จะเป็นระเบียงของชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นระเบียงลานกว้างแบบนี้เลย สามารถตั้งโต๊ะทำงานนั่งสังสรรค์ปาร์ตี้ได้เลย แล้วส่วนนี้ก็จะเป็นบันไดที่ลงไปที่ลานจอดรถได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ก็จะมีด้วยกัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็สามารถจอดรถด้านหน้าบ้านได้ สอง คัน ราคาก็จะอยู่ที่ หกจุดเก้า ล้านบาท หากใครที่กำลังมองหาบ้านโซนกะทู้ หรือใครที่จะสนใจนัดดูบ้านสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ซื้อขายเช่าครบจบในที่เดียว Prime Global Phuket We Do Care สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ